อยู่มีใช้มันมาจากภาษีของคนที่ตายเลย แล้วเลิกใส่กันมาหัวไว้จำเอาไว้ ว่าทุกค่าทุกเม็ดเงินที่มึงส่งลูกเรียนทุกบาทมาจากภาษีประชาชนที่ตายเพราะรัฐล้มเหลว รัฐแม่งล้มเหลวเรากลายเป็นรัฐล้มเหลวพวกกูรู้ ประชาชนทุกคนรู้มีแต่รัฐบาลหน้าโง่มึงนี่หลอกตัวเองว่ามันไม่ล้มเหลวอะ
แม่สวัสดีครับ
แล้ววันเนี้ยพวกกูแค่จะมาบอกว่ารัฐมันล้มเหลวแล้วแล้วมึงเป็นอะไรทำไมไม่ให้พวกกูบอกมึงเป็นอะไรคะไอ้เหี้ย ฟังเสียงพวกกูแล้วมันจะตายแล้วไงมันจะดิ้นมันโดนมันนอนร่วงแล้วไงถ้ามันเป็นแบบนั้นอ่ะพวกกูอ่ะก็จะพูดกันทุกวันแหละว่ารัฐอ่ะมันล้มเหลว
เตรียมมาพร้อมเลย มันเตรียมมาพร้อม
พวกมึงอ่ะมันล้มเหลว
เดียวเลย
ไม่อยู่
พวกมึงมันคือกระบวนการที่ทำให้ประเทศเราตกต่ำจนล้มเหลวแบบนี้ ไม่มีชาติไหนในโลก ที่จัดสรรวัคซีนให้เฮงซวยพวกเราไม่เคยมีใครด้อยค่าวัคซีนวัคซีนมึงอ่ะด้อยค่าตัวเอง ด้อยค่าเหมือนรัฐบาลพวกมึงปกป้องอยู่อ่ะ แล้วไม่ต้องพูด ว่า ไม่ต้องพูด พี่ออกมาทำหน้าที่พี่มีลูกมีเมียต้องดูแล พี่ต้องดูแลลูกเมียพี่ขัดไม่ได้พวกกูไม่มีพ่อแม่ลูกเมียไงวะ พวกกูที่อยู่ตรงเนี้ยก็มีพ่อมีแม่มีลูกมีเมียมีผัวทุกคน แต่ทำไมต้องออกมา เพราะเราฝันถึงชีวิตที่มันดีกว่า ชีวิตที่เราจะได้ลืมตาอ้าปากได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ ได้เป็นเสือของเอเชียไม่ได้เป็นหมาแบบทุกวันนี้ แล้วถ้าพวกเราได้ สิ่งดีๆพวกคุณก็ได้เหมือนกันทำไมคิดไม่ได้
ไก่เหรอ
สมองบวมหรือไง
ไก่พี่โหน่ง
ฮะ
ไก่พี่โหน่ง
เออ
สมองเนี่ยคิดแต่เรื่องอะไร มันโดนใส่ระบบให้ทำตามแต่คำสั่งเขาหรือไง ฮะ สมองเนี่ยมีเนื้อสมองบ้างไหมหรือมันมีแต่ขี้เลื่อยวะ
พี่โหน่งแล้วก็ให้เพื่อน
7 ปีแล้วที่พวกเราทน
แล้วก็เรียกแก๊ปไปรับมาตรงนี้ได้ไหมครับ
7 ปีแล้วที่ประเทศนี้มันล้มเหลวตั้งแต่ประยุทธ์จันทร์โอชามันออกมารัฐประหารมายึดอำนาจมาสืบต่ออำนาจ
จะลุยเอาไหม
ไม่มีใครที่จะเจริญขึ้นเลย นอกจากโคตรพ่อโคตรแม่ที่มึงปกป้องอยู่อะ พวกกูจนลงทุกวันแต่พวกกูก็ยังออกมา เงินไหลหลอลงทุกวันก็ยังออกมา มีแต่เงินในพวกที่ทำงานในสภานี่แหละที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพวกมึงปล้นความสุขปล้นชีวิตที่ดีปล้นเงินของพวกกูไป มึงจำเอาไว้นะ วันนี้ มึงไม่ยืนข้างประชาชน วันหน้าพวกกูชนะเมื่อไหร่ พวกมึงก็ไปอยู่ใต้ตีนพวกกูละกัน
พยายามถ่ายรูปคนปราศัยนะครับผมนะตำรวจนะครับผม
แล้ว
นะครับคอฟอพยายามถ่ายรูป
ฟังบอกไว้นะ
คนปราศัยนะครับผม
ในฐานะ ที่กูเนี่ยเป็นบุคลากรทางการแพทย์ ถ้ามึง ไม่เอาไฟเซอร์ให้กับประชาชนให้กับบุคลากรทางการแพทย์ไฟเซอร์ที่จะถึงมาวันที่ 29 นี้ ถ้าไอ้ VIP ตัวไหนมันแอบเอาไปฉีดนะ
นะ
กูจะไปบุกสถานทูตอเมริกา
ไม่กล้ายิงมาหรอก
พ่อแม่พี่น้องคอยจับตาดูไว้นะคะไฟเซอร์ที่จะเข้านี้ ต้องเป็นของบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนเท่านั้นไม่ใช่ไอ้เหี้ย VIP หน้าไหน มึงก็คนเหมือนกูนี่แหละกูตายได้ทำไมมึงจะตายไม่ได้
วันนี้
แล้วพวกมึงนะ
ลมไปทางทำเนียบนะครับ
ใกล้ตายก่อนพวกกูเอง
วันนี้ลมไปทางทำเนียบนะฮะ
พี่น้องเอ้ย ประยุทธ์ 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 นานแล้วนะครับมันนานเกินไปแล้วที่พวกเรา ต้องก้มหัวอยู่ภายใต้สังคมที่ถูกปกครองจากพวกเผด็จการ ไอ้พวกเผด็จการมันฟาดฟันไม่หวั่นเกรง พวกพี่รู้ไหมครับว่าพวกเผด็จการมันคอยฟาดฟันมันคอยกดขี่ข่มหัวประชาชนอย่างเรา โดยไม่หวั่นเกรง จนตอนนี้มันมีความสุขมันไม่รู้สึกรู้สาอะไรกับความเป็นความตายของพี่น้องประชาชน ไม่มีแม้แต่ความละอายใจ กับการ บริหารงานที่ไร้ประสิทธิภาพ พวกเราไม่สามารถทนนิ่งเฉยได้อีกต่อไปแล้วครับ ถ้าประยุทธ์ยังอยู่ ก็จะมีอีกหลายคนต้องตาย วันนี้พวกเราก็เลือกที่จะออกมาต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง ต่อสู้กับพวกเผด็จการเหมือนเดิม มันไม่ใช่แค่7 ปี กว่า89 ปี พวกชนชั้นนำพวกผู้ที่มีอำนาจทางการเมืองทั้งหลายพยายามแย่งชิงอำนาจกัน ส่วนผู้ที่รับผลกระทบผู้ที่เดือดร้อนก็คือประชาชนอย่างเรา
แถวเกาะกลางตรงหน้ารั้วเลย
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขอพี่น้องมารวมกันตรงนี้นะครับมารวมกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวฝนจะตกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเราจะมีหุ่นสามอันนะครับจะมีประยุทธ์ นะครับสามปอทั้งหลายนะครับที่เป็นปัญหาของเรานะครับอยู่ตรงนี้นะครับขอเชิญพี่น้องนะครับมาร่วมเป็นสักขีพยานด้วยกันนะครับ พี่น้องหลายคนถามว่าเฮ้ยเราจะสู้ยังไงถึงจะชนะใช่ไหมครับเราจะสู้ยังไงถึงจะชนะใช่ไหมครับวันนี้นะครับตอนนี้เราตั้งใจมาที่ทำเนียบขีดเส้นเราบอกว่าเราถึงนี่ เดี๋ยวเราจะมากันใหม่อีกวันนี้นะครับ วันนี้คือวันแห่เทียน วันนี้คือประเพณีแห่เทียนประเพณีแห่เทียนที่ เรามาทำหน้าที่ในการต่อต้าน รัฐเผด็จการ ต่อต้านรัฐที่มันล้มเหลว นะครับพี่น้องท่านใดที่อยู่ข้างนะครับมาครับเอาสีสเปรย์ใครมีสีสเปรย์มาเตรียมมาครับ เตรียมมานะครับเดี๋ยวเราจะมาขีดเส้นกันใครที่ยังไม่มีสีสเปรย์มาเอาที่นี่นะครับมาเอาที่รถคันนี้ ใครที่ไม่มีสีมาครับมาเอาเลยครับมาเอาเดี๋ยวเราจะขีดเส้นนะครับช่วยกันขีดเส้นเส้นใหญ่ๆใช่เอาไปเลยเตรียมตัวเราผมบอกนะครับเดี๋ยวเราผมจะบอกนะครับ แบ่งกันครับแบ่งสีกันนี่สีสเปรย์มาเอาไว้ครับเตรียมอยู่แนวหน้าเตรียมขีดเส้น
ด้านหน้าเป็นศพ 3ศพนะครับผมน่าจะมีประยุทธ์นะครับผม
ขีดเส้นว่าวันนี้เรามาถึงนี่ มันมีคนขัดขวางเรา
ประวิตรนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งผมไม่ทราบว่าใครนะครับผม
มันมีคนขัดขวางประชาชน วันนี้พวกเราประชาชน พวกเรายังไม่ปะทะหรอกครับวันนี้ มันเป็นวันแห่เทียน วันนี้มันเป็นวันบุญ เราถึงต้องมาทำบุญประเทศขับไล่เสนียดจันไรออกไป เสียงดังๆหน่อยทำบุญประเทศขับไล่เสนียดจันไรออกไป ออกไป ออกไป ทำบุญประเทศขับไล่เสนียดจันไรออกไป นี่คือวันบุญของเรานะครับวันบุญของเรา เดี๋ยวพี่น้องเผาเลยนะครับเผาได้เลย วันนี้เราเผาที่ข้างทำเนียบ แต่ต่อจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะไปเผาในทำเนียบ ทำเนียบมันจะต้องเป็นของประชาชนทำเนียบมันจะต้องเป็นโรงพยาบาลสนาม ใครที่จะเอาสีนะครับเอาสีมาไว้นะครับยืนแนวหน้าเลยนะครับสีเตรียมไว้นะครับ สีเอามาเตรียมไว้นะครับ ไม่เพราะฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวเรามีแค่ขีดเส้นอย่างเดียวนะครับวันนี้ไม่ใช่วันของเราใจเย็นๆพี่น้องวันนี้เรามา ทำบุญประเทศวันนี้ยังไม่ถึงใจเย็นๆเดี๋ยวเราจะมีอีกนะครับวันนี้เป็นการซ้อมรูปขบวนวันนี้เป็นการซ้อมว่าฮาร์เลย์จะอยู่ตรงไหน สองล้อจะอยู่ตรงไหน